กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคโนฮะกันทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้อยู่กันในช่องคามุย Channel นะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นเกมตีตุ่นกันนะครับของค่าย FunGaming นะของทุนกับทุน 1,000 point นะครับวันนี้จะไปที่ห้อง challenge mode นะครับห้องกลางกันเหมือนเดิม มาเข้ามาที่ห้องแล้วครับไปที่ค้อนครับผม15นะครับ5นะไปเปิดไป3ตัวแรกครับไม่มีอะไรมาครับผมมาแล้วครับผมอัศวิน900 point นะครับตัวแรกของเราวันนี้ ตัวเล็กๆก็ได้อยู่นะครับมาอีก2ตัว ตัว100 200นะครับก็ถือว่าได้อยู่นะมาง่ายก็ดีนะครับ มาระเบิดอีก270 point ครับผมแม่มาหมีหิมะ750กระต่ายอีก450หมีหิมะอีกตัวหนึ่งโอ้โหพูดไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียวนะครับมาอีก 1,200 point ตอนนี้กำไรของเราขึ้นมา 4,000 กว่าเลยนะครับผม เปิดมายังไม่ถึงนาทีนะครับกดกันไป 4,000 กว่าแล้วนะ มาอีก450ครับ เราต้องไปกันต่อนะครับผมเราหยุดเท่านี้ไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าไปต่อจะดีกว่านี้หรืออาจจะโดนก็ได้นะ ต้องคุมทุนกันให้ดีๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเจ็บเอาแน่ครับเผลอแป๊บเดียวครับหายไปแล้ว1,000 กว่านะครับผม รู้สึกไม่ค่อยดีแล้วครับ มาอีก900 point ครับผมอัศวิน แล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะอยากเข้าร่วมหมู่บ้านโคโนฮะนะก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม ตอนนี้เราก็ไปต่อกันมาสักครึ่งเกมแล้วตอนนี้กำไรของเราก็ลดลงมาถือว่าเยอะอยู่นะครับ แต่อาจจะจบที่ตอนเหลือสัก 1,000 point แล้วกันนะครับ เอาทุนคืนด้วยนะแล้วก็กำไร 1,000 นะครับก็จะเป็น 2,000 เนาะ ต้องดูดีๆนะครับถ้ามันไม่น่าไปต่อจริงๆเนี่ยผมก็จะพอจริงๆนะครับ นี่เกิน ไม่เป็นไร เราต้องเอาคืนให้ได้ มา750มาเคลียร์เศษเลยครับผม เกมไม่น่าเล่นต่อแล้วครับ ใช่เป็นอย่างนี้นะครับ จากกำไรผมเยอะๆครับผมเหลือเท่านี้เองนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แย่มากนะครับผมแต่ก็ยังมีเรื่องที่ดีที่ยังได้อยู่นะครับผมก็สำหรับใครนะที่สนใจและชอบคลิปวิดีโอนี้ ก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยคลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
สปอนและกูอยากปีพีนี่กูมาเป็นแบดบอยเห็นสาวแล้วไม่หลีตำรวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี
จากโรงแรมก็มาเราไว้น้องนักหนึ่งขับนกสุ่มเสาพังยับยิงสาวสาวเรียกร้องแล้วไปหาสักหนึ่งทุกทีแม่งขัดกูจะเอาไปสักหนึ่ง
บางซื้อถั่วได้20อร่อยแต่ยังไงเขาขายตังค์40 ไม่รู้จะถึงเลยไม่มีขายหรอกราคาแค่20นี่ถุงได้แบบจุใจไปเลยนุ่มบุก40